สวัสดีค่ะแม่แม
สวัสดีค่ะแม่่
ครูก้อยและครูเกดนะคะ มีรายการใหม่นะคะ มาอัปเดตให้กับแม่ๆนะคะ นั่นก็คือรายการ Club Mom to Be สมาคมคนอยากมีลูก
Club Mom to Be สมาคมคนอยากมีลูก
ต้องบอกว่ารายการนี้ค่ะครูเกดครูก็ตั้งใจทำมากคือให้มันเป็นแบบวาไรตี้อะ
ค่ะ อืม รายการใหม่
รายการใหม่ติดตามนะมีสาม
ค่ะ ค่ะ
ช่วงค่ะ
ค่ะ ช่วงแรกนะคะ เป็นช่วงที่เราจะเล่าข่าว ชื่อว่าช่วงข่าวข้นคนอยากมีลูกค่ะคุณก้อย
ค่ะ ก็คือข่าวทั่วโลกเลยครูเกดคุณแม่
ใช่ ข่าวคนอยากท้องวันนี้นะคะ
โอ้
บอกเลยว่าสะพรึง
เพราะว่าแม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ สามารถตั้งครรภ์ได้สำเร็จแล้วก็คลอดลูกแฝดเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะเนี่ยเอาเรื่องแปลกๆที่เกี่ยวข้องกับภาวะเจริญพันธุ์เนี่ยรวมถึงพวกข่าวเทคโนโลยีต่างๆ
อ่าค่ะ เทคโนโลยีทางการแพทย์มาด้วย
อ่ะเดี๋ยวมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนในช่วงที่ สอง ก็คือ Research Talk อ่ะช่วงนี้แม่ๆเคยติดตามอยู่แล้วนะคะครูก้อยกับครูเกดก็จะนำ
อืม ค่ะ
paper นะงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศนะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกสารสกัดต่างๆ
ค่ะ
ที่จะช่วยเยียวยานะคะภาวะต่างๆ
ค่ะ อืม
ที่มีบุตรยากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับคุณแม่เนี่ยมาเสิร์ฟถึงบ้านเนาะ
อืม ค่ะโอ้ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ช่วงสุดท้ายช่วงนี้นะคะ
แอบกระซิบเลยว่า
อ่าแอบกระซิบไหน
ช่วงเนี้ยห้ามพลาดนะคะ
เอาแอบสิแอบกระซิบอ๋อค่ะ
แอบกระซิบเลย เราจะไปติดตามความน่ารักของหนูน้อยครูเกตเขาเรียกว่าหนูน้อย
ค่ะ
Baby and Mom นะลูกๆหลานๆของครูก้อยนี่แหละนะคะ
อื ม ค่ะใช
คุณแม่ที่เคยประสบความสำเร็จจากการบำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยอะค่ะพอเขาคลอดน้องแล้วเนี่ยลูกเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
่ ค่ะ อือหือ เราไปแอบส่อง
ไปแอบส่อง
ไปแอบชื่นชมความน่ารักนะคะอ๋อ
น่ารักนะคะลูกของแม่แน
น่ารักมากอื
นนี่ค่ะแม่แนนอู้ตอนนี้อุ้มลูก
ม
โอ้ยครูเก
ดูส
ติ
น่ารักมากเลย
เต็มไม้เต็มมืออุ้ยนี่แม่แนน
อืมนี่แฝดหญิงชายเหรอ
แฝดหญิงชาย
อุ้ยน่ารักมากเล
ซ้ายชายขวาชายอย่าลืมติดตามนะ
ย
Club Mom to Be สมาคมคนอยากมีลูกเร็วๆนี้ค่ะ
คนอยากมีลูกค่ะ ค่ะ